สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่ารัสเซียนั้นกำลังโชว์แสนยานุภาพอาวุธนิวเคลียร์รุ่นใหม่ที่ไร้คู่แข่งด้านผู้เชี่ยวชาญตะวันตกคาดไม่ถึงในความเร็วของการพัฒนานะครับ ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านดมิตรีเมดเวเดฟซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียนั้น ได้ออกมาเตือนนะครับว่าโลกอาจจะต้องเผชิญกับการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ครั้งใหม่หากว่าสนธิสัญญา New START หมดอายุลงในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ เรื่องราวความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารนะครับในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับข่าวสารทางด้านการเมืองระหว่างประเทศรวมถึงข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญนะครับรวมถึงสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายที่นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันในทุกๆวันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นคุณผู้ชมครับมีการรายงานข่าวว่าทางด้าน ฝั่งของรัสเซียนั้นได้เปิดตัวความสำเร็จของระบบอาวุธยุทธศาสตร์รุ่นล่าสุดนะครับซึ่งกำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่สั่นคลอนดุลอำนาจทางการทหารของโลกหลังจากที่เซอร์เกย์นาริตกินผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียออกมายืนยันถึงปฏิบัติการและปฏิกิริยาอันรุนแรงจากนานาชาติต่อความก้าวหน้าในครั้งใหม่ จุดสนใจหลักอยู่ที่ขีปนาวุธร่อนพลังงานนิวเคลียร์อย่างบูเรเวสนิกและยานยนต์ใต้น้ำไร้คนขับอย่างโพไซดอนซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินระบุว่าเป็นนวัตกรรมทางทหารที่จะยังคงความเป็นหนึ่งเดียวและไม่มีระบบใดในโลกเทียบเคียงได้ไปอีกนานแสนนาน ทางด้านฝั่งของเซอร์เกย์นาริตกิน เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าคำประกาศความสำเร็จในการทดสอบระบบเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างความตกตะลึงให้กับฝ่ายศัตรูเท่านั้นแต่ยังได้รับความสนใจอย่างสูงจากกลุ่มประเทศพันธมิตรของรัสเซียด้วยเช่นเดียวกัน ประเด็นที่สร้างความกังวลใจให้กับฝ่ายความมั่นคงของชาติตะวันตกมากที่สุดก็คือระยะเวลาในการพัฒนานะครับนาริกินชี้เห็นว่านักการเมืองและผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารในโลกตะวันตกส่วนใหญ่ต่างตกอยู่ในภาวะคาดไม่ถึงที่รัสเซียสามารถยกระดับเทคโนโลยีขั้นสูงจนใช้งานได้จริงในระยะเวลาที่สั้นกว่าที่พวกเขาประเมินเอาไว้มาก ถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการประชุมกลาโหมประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้เน้นย้ำว่าอาวุธเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือทางการทหารเท่านั้นแต่มันคือหลักประกันถึงความเท่าเทียมทางยุทธศาสตร์และความมั่นคงของรัสเซียที่จะยืนยงไปอีกหลายสิบปี ความเคลื่อนไหวนี้ถูกมองว่าเป็นความพยายามของรัสเซียในการส่งสัญญาณชัดเจนไปยังชาติสมาชิกนาโต้และโลกตะวันตกว่าขีดความสามารถทางนิวเคลียร์ของรัสเซียได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในรูปแบบใหม่ได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ทางด้านดมิตรีเมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียนั้นได้ออกมาเตือนนะครับว่าโลกนั้นอาจจะเข้าสู่ช่วงอันตราย ของความไม่แน่นอน หากว่าสนธิสัญญาการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ฉบับสำคัญฉบับสุดท้ายอย่าง New START ไม่ได้รับการขยายเวลา โดยเขาระบุว่าข้อตกลงดังกล่าวระหว่างรัสเซียและสหรัฐอเมริกานั้นกำลังจะหมดอายุลงภายในเพียงเวลาไม่กี่วัน สนธิสัญญา New START ลงนามโดยดมิตรีเมดเวเดฟ อดีตประธานาธิบดีของรัสเซียกับทางด้านบารักโอบามา อดีตประธานาธิบดีของสหรัฐในปี สองพันสิบ นะครับ และก็กำหนดเพดานจำนวนหัวรบนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ที่ประจำการเอาไว้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ หัวรบต่อประเทศ หลังจากที่สหรัฐถอนตัวออกจากสนธิสัญญาต่อต้านขีปนาวุธ และสนธิสัญญาอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลาง แล้วก็ New START จึงกลายเป็น ข้อตกลงความควบคุมอาวุธฉบับสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียนั่นเอง หากมีการปล่อยให้สนธิสัญญานี้หมดอายุในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ ก็จะถือเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่คลังอาวุธนิวเคลียร์ของสองประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจะไม่มีข้อจำกัดที่มีผลผูกพันทางกฎหมายใดๆอีกต่อไป หากปล่อย ให้มีการดำเนินการแบบนี้เนี่ยครับดมิตรีเมดเวเดฟก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้านผู้สื่อข่าวบอกว่า สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับแน่นอนว่าการประนีประนอมอย่างแท้จริง และมันมีบทบาทในเชิงบวกนั้นก็จะจบสิ้นกันไป ปัจจุบันนั้นดมิตรีเมดเวเดฟดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงของรัสเซีย ก็ยกย่องสนธิสัญญาดังกล่าวว่ามันเป็นความสำเร็จแบบวินวินที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐกับทางด้านรัสเซีย อย่างไรก็ตามเขาก็กล่าวว่าสนธิสัญญาดังกล่าวนั้นจะสิ้นสุดลงในไม่ช้า อันเนื่องมาจากการกระทำของสหรัฐ พร้อมกับกล่าวโทษว่าสาเหตุของการเสื่อมถอยของข้อตกลงมาจากแนวทางที่ขาดความรับผิดชอบของสหรัฐต่อการปฏิบัติการตามสนธิสัญญา รวมถึงโครงการป้องกันขีปนาวุธโกลเด้นโดมของสหรัฐ และถ้อยแถลงเกี่ยวกับการกลับมาทดสอบอาวุธนิวเคลียร์อีกครั้งหนึ่ง แนวทางดังกล่าวของสหรัฐได้บีบให้รัสเซียนั้นต้องระงับการมีส่วนร่วมในสนธิสัญญาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดมิตรีเมดเวเดฟอธิบาย แต่เขาเน้นว่ารัสเซียเองนั้นยังคงปฏิบัติตามข้อจำกัดเชิงตัวเลขของสนธิสัญญาดังกล่าวมาโดยตลอด ดมิตรีเมดเวเดฟยังรำลึกว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้เสนอให้ขยายข้อจำกัดหลักของสนธิสัญญาออกไปอีกหนึ่งปีเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา แต่ระบุว่ายังไม่ได้รับคำตอบอย่างเป็นทางการที่มีสาระสำคัญใดๆจากสหรัฐอเมริกา ดมิตรีเมดเวเดฟยังกล่าวย้ำนะครับบอกว่าหากเราไม่ได้ยินรายละเอียดที่ชัดเจนใดๆจากสหรัฐเราก็จะยึดถือการดำเนินการที่แท้จริงของฝ่ายสหรัฐเป็นหลัก และย้ำว่ารัสเซียพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์และจะตอบโต้ภัยคุกคามใหม่ๆต่อความมั่นคงของตนอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดด้วยระบบอาวุธใหม่ไม่ว่าจะเป็นโอเรสนิก บูเรเวสนิก และโพไซดอน การทำงานอย่างประสบความสำเร็จของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของรัสเซียเปรียบเสมือนยากล่อมประสาทสำหรับพวกที่หวาดผวาในกลุ่มศัตรูของรัสเซียนี่คือสิ่งที่ดมิตรีเมดเวเดฟนั้นกล่าวทิ้งท้ายกันเอาไว้ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเรื่องของสนธิสัญญา New START ซึ่งก็จะหมด อายุนะครับ ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะถึงนี้ก็คงจะต้องดูท่าทีของฝั่งสหรัฐอเมริกาว่าจะมีความเคลื่อนไหวกับเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝั่งของรัสเซียนั้นก็ยื่นข้อเสนอในการที่จะขยายสนธิสัญญานี้กันออกไปแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่มีเสียงตอบรับใดๆจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาแต่ว่าถ้าหากไม่มีการตอบรับกันขึ้นมานั้นเนี่ยก็คงจะเห็นทั้งสองชาตินะครับเดินหน้าในการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์และก็การทดสอบอาวุธนิวเคลียร์กันครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งโลกก็จะตกอยู่ในอันตรายอย่างยิ่งนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นได้นำมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันหากว่าคุณผู้ชมนะครับชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้อย่าลืมครับเข้ามาแล้วก็กด subscribe กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งเรื่องราวข่าวสารระหว่างประเทศนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวทางการเมืองข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับรวมถึงเรื่องของ สาระความรู้เทคโนโลยีต่างๆในการพัฒนาอาวุธนะครับหรือว่า ทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านดาราศาสตร์ก็นำมาฝากคุณผู้ชมกัน อย่างต่อเนื่องนะครับนอกจากนั้นท่านเข้ามาแล้วท่านยังสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนช่อง THaUpdate ได้นะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทหรือว่าท่านจะเลือกแบบแพ็กเกจสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านจะสนับสนุนข่าวที่ท่านชื่นชอบเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks ข่าวไหนท่านชอบท่านก็มอบให้กับข่าวนั้นนะครับหรือท่านจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆข่าวนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ